วันนี้เราอยู่ที่ CN Tower
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปทานอาหารบน CN Tower ข้างบนนี้แหละครับ มาดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ตรงนี้ในอดีตเคยเป็นอู่หัวรถจักรของรถไฟนะครับ ซึ่งในอดีตนะครับ หัวรถจักรก็จะมีฝั่งคนขับอยู่แค่ฝั่งเดียวนะครับ เวลาจะกลับหัวนะครับ ก็แค่เข้ามาจอดณจุดตรงกลางนะครับ แล้วก็หมุนกลับไปอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ก็จะกลับไปทิศทางเดิมได้แล้วล่ะครับ ราคาตั๋วขึ้นไปชมวิวข้างบน CN Tower จะประมาณคนละ สามสิบเก้า เหรียญนะครับ แต่วันนี้เราขึ้นไปทานอาหาร ก็เลยไม่ต้องจ่ายค่าตั๋วนะครับ ปกตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขายตั๋วนะครับ และตอนนี้เขาไปขายข้างนอกแล้วนะครับ ในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะครับ ใช้เวลาขึ้นลิฟต์ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยครับ เราก็มาเจอร้านอาหาร สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ร้านอาหารนี้นะครับ ถ้าใครจะมากินต้องจองก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูตรงนี้ เห็นไหมมันจะหมุน พื้นจะหมุน สามร้อยหกสิบ องศานะครับวันนี้ ในส่วนของห้องอาหารนะครับ จะใช้เวลาในการหมุนรอบ CN Tower ทั้งหมด เจ็ดสิบสอง นาทีนะครับ ถึงจะครบหนึ่งรอบ บรรยากาศหลังดวงอาทิตย์ตกนะครับ ก็จะแตกต่างไปจากบรรยากาศตอนกลางวันนะครับ ซึ่งสวยงามมากๆเลยทีเดียว แนะนำเลยนะครับสำหรับใครจะมาเดทหรือว่าจะมาเลี้ยงวันเกิด อาหารวันเนี้ยที่มากินเนี่ย เปรียบเทียบกับคราวที่แล้วที่มากินเป็นไงบ้าง
อาหารที่กินวันนี้นะครับ ถ้าเทียบกับคราวที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันอร่อยกว่าครับ
อ๋อ
เพราะคราวคราวคราวที่แล้วมามันมันอาจจะคนเยอะไปหน่อย
อืม
พอพอมาช่วงนี้ครับอ่ามันอาจจะมีเวลาพิถีพิถันกับเรื่องของอาหาร
ก็จะมีเวลามากขึ้น
มีมีเวลาทำมากขึ้นคิดว่าครับครับ
<laughs> จริงจริงเพราะว่าคนน้อย
คนน้อยครับ <laughs> อร่อยครับอร่อย
เออ จริงจริง อาจจะ อาจจะเปลี่ยน manager ก็ได้ใช่ไหมอาจจะเปลี่ยนเชฟเป็นอะไร
อ่าครับ ครับ
จริง เพราะว่าที่เราเคยได้ยินมาคืออาหารที่นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่
ครับ
แต่วันนี้อร่อย
อร่อยวันนี้อร่อยครับ
ใช่ ผมมา
มาสามครั้งนะครับ
อันนี้ผมมาครั้งแรกคือประทับใจเลย
ครับ
อร่อย
อันนี้สามครั้งครั้งนี้อร่อยสุดครับ
ทานอาหารเสร็จแล้วสามารถจะลงมาอีกชั้นนะครับ เพื่อจะดูบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวทั่วไปเข้ามาเที่ยวกันนะครับ ก่อนกลับอย่าลืมแวะซื้อของฝากที่ชั้นล่างสุดด้วยนะครับ